ชิคาบู ชิคาบูบูชิคาบูเฮ้ยนั่นมันโทรศัพท์กู อย่า
อันนี้ topic คืออะไรอ่ะ
ฮะ topic ก็คือ บอกเรื่องงานรับปริญญา ใช่
เธอตั้งไว้สิ
ไม่เอาไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเนาะ
ไม่มาอยู่ตรงนี้ดิ
แล้วมึงชวนคนมางานรับปริญญากูดิ
มึงรับมายังอ่ะ
มึงเรียนจบด้วยเหรอ
อีก2 ปี
โอ้โห
นัดเลยไหมล่ะ
วิ จะได้ไม่ติดอ่ะ
ติด
กูออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยเตอร์น่ารักจัด
คันมูฟ ออกไม่ได้เลย ก็คือ พวกผมนะครับจะมีงานรับปริญญาวันที่20เดือนนี้นะครับวันที่20ที่จะถึงนี้นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ กำหนดการเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับก็คือรับที่ม.กรุงเทพนะครับใครมาได้ก็
อยากให้มา
อยากให้มานะครับเพราะว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยซีเรียสเลยนะนี่ข้อมูลซีเรียสเลยนะก็คือ ทางมหาลัยครับเขาก็จะต้องให้จองพื้นที่กันก่อนว่าแบบเราจะไปตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับด้วยความที่ก็อยากให้มาทุกคนก็เลยขอทางมหาลัยไว้ครับ ก็ ว่าจะจัดที่ เป็นสนามกีฬาครับของทางมหาลัย คุณจีสติกินแชร์อะไรโหไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ครับใช้ครีมของไฮซีครับ ต่อก็คือเดี๋ยวก็จะมีงานที่ทางมหาลัยนะครับก็คือจัดกับทางมอนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดได้ขนาดไหนก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เป็นงานรับปริญญาที่เราเสียตังค์นะครับ
<laughs>
ใช่
ไม่เราอะเสียแต่เขาออกมาไม่ต้องเสีย
อ๋อทุกคนมาไม่ต้องเสียตังค์แต่เราเสียตังค์เพราะว่า มอ คิดค่าที่เราในตอน จัดงานนะครับ ก็เลยว่าโอเคถ้าเสีย ก็เลย กัดจัดเป็นงานขึ้นมานะครับแล้วก็ อาจจะต้องลงทะเบียนเพื่อ
จำกัด
เข้ามากันนะครับเพราะว่าจะมีจำกัดที่นะครับ แค่ 1,000 คนเท่านั้นนะครับ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะเปิดที่ลงทะเบียนนะครับจะแปะลิงก์ลงทะเบียนใน Twitter ก่อน30นะครับ แล้วก็ในงานนะครับถ้าใครอยาก มาทำ food support นะครับหรือเป็นแบบ truck น้ำไม่เอกหน้ามือเฮี้ยมากเลย
ทวิตเตอร์ดีกว่ามึงนะเพื่อน
<laughs>
แบบใครที่อยากส่งของขวัญหรือว่า food support ที่แบบอยากช่วยแบบส่งอาหารอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะมีแปะไว้ในทวิตเตอร์ให้ติดต่อ
ใช่ ก็คือตามนี้ก็คือเดี๋ยวใครอยากทำ food support หรือว่าใครอยากทำเขาเรียกว่าอะไรนะ รถอะรถอาหารอะ food truck
รถ food truck
ก็คือเดี๋ยวจีจะแปะ เบอร์โทรนะครับของคนที่
หรือว่า DM
จัดงานนะครับ ไว้ใน Twitter ให้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดเป็น Twitter ให้นะครับ หรือว่าคนที่ไปไม่ได้ แล้วอยากส่งของขวัญมา เดี๋ยวจีจะแปะที่อยู่ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ใน Twitter นะครับ ใน Twitter ก่อน30นะครับ ส่วนบัตร ต้องลงทะเบียนครับ ได้แค่ 1,000 คนแรกครับ
แต่อยากให้คนที่ลงแล้วมาจริงๆนะเพราะแบบบางทีคน
แล้วคนที่ลงไปหามหาลัยไม่ได้หรอ คนลงไม่ทันไปหามหาลัยไม่ได้หรอ
ได้
มาหาได้ แต่ว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เพราะว่ามอบังคับมา คือตอนแรกอะเราก็ไปคุยกับหมอว่าเนี่ยเราแค่อยากรับปริญญาแล้วก็แบบพาทุกคนมาเจอเฉยๆแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าไปไปมาๆแล้วอะทางมหาลัยอะเขาก็ บอกว่ามันมีเรื่องโควิดอยู่ใช่ไหม แล้วทางมอ ถ้าคนมันเยอะเกินทางมหาลัยคง จัดการยาก เพราะว่าถ้าคนเยอะเกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีนักข่าวมาภาพถ่ายออกไปแล้วทางมหาลัยก็ดูไม่ดีว่าถ้าคนมัน <laughs> แน่น
มึงเลยไปติดทุกคนอ่ะ
ว่าคนมันแน่นเกินไปมหาลัยก็จะดูไม่ดีใช่ไหมครับ ก็จริง ๆ ก็เข้าใจทางมหาลัย
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อยากเห็น มึงอะพูดต่อพูดกลัวนิ่ง
เขาได้เลยเข้าใจทางมหาลัยนะครับ ว่าโอเคว่าเขาก็เลยต้องจำกัด กำจัด <laughs> จำกัดคนมานะครับ ก็เลยต้องเป็นลงทะเบียนนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเสียค่าตั๋วใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ ทางมหาลัยให้ตรวจชุดตรวจโควิดนี่จริง บอกได้เนาะจริงๆพวกเราเสียเป็นแสนเลยครับ กับงานครั้งนี้นะครับ จัดรับปริญญาคิดดูดิ
เราอยากให้ทุกคนมา
ไม่อยากให้ทุกคนมา
มาได้เยอะที่สุดดีกว่า
นะ
มาเยอะที่สุดเราจัดได้เยอะเราพยายามหาทำให้ได้เยอะที่สุดนะ
จริงๆมาได้
ได้แต่ว่าเยอะที่สุดแล้วทางมหาลัยก็ให้แค่1,000 คนอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องลงทะเบียนครับ
รายละเอียดสามารถติดตามผ่านทวิตเตอร์ของแอคก่อน30ได้เลยทุกอย่างเลย
ลงทะเบียนเดี๋ยวจีจะปัก วันลงวันอะไรต่างๆไว้นานเอาไว้ที่ ไว้ที่ทวิตเตอร์นะครับ
สมมติถ้าคนลงทะเบียนไม่ได้อะก็มาได้แต่อาจจะไม่ได้เข้าในบริเวณสนามแต่อาจจะแบบสมมติถ้าคนออกอาจจะมีเจอกันข้างนอกได้
เจอกันข้างนอกได้ แต่ว่างานข้างในจีก็จะจัดเป็นธีมปิกนิกครับ มีแบบ food truck อ๋อแล้วถ้าใครอยากได้ food อยากทำ food support นะครับ หรือทำ food truck มาให้นะครับเดี๋ยวจีจะปักรายละเอียดไว้ในทวิตเตอร์เหมือนกันครับ หรือว่า DM มาเลยก็ได้
เราเรียกแบบนี้ว่า
DM มาก่อนเลยก็ได้
เราเรียกว่า ขอสักคันเถอะ
มีอยู่แล้ว
DM มาก่อนเลยก็ได้ครับ ด้วยความที่เสียเป็นแสนใช่ไหม เราก็เลยค่าอะไร มันจะมีค่าที่ครับ ทางมหาลัยมี ค่าที่สำหรับรับปริญญา ด้วยนะครับค่าจัดงาน
ค่าจัดงาน
ค่าที่เราต้อง ตรวจค่าพยาบาลตรวจ
เอ
ATK ทุกคน ให้ด้วยนะครับ
บอกเขาเลยว่าจะมีค่าใช้จ่าย
เออแต่ทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ50 บาทมั้ง
อ๋อแต่ว่าใครมานะครับเขาบังคับให้ตรวจ ATK ใช่ไหมครับคราวนี้ อาจจะมีค่าชุดตรวจนะครับแต่ว่า G หาต้นทุนมาได้เท่าไหร่ก็จะให้ราคาเท่านั้นเลยครับก็คือถ้ามันมา40 G ก็จะให้ตรวจ40 บาทกัน
แล้วถ้ามา400อ่ะ
อย่าเข้าเลยกูว่า
ใช่คนมาก็จะต้องตรวจ ATK ก่อนมาด้วยนะครับ เมื่อไหร่จะเปิดพีเกงช้างเขาปิดไปแล้ว เขาปิดไปนานแล้ว
เปิดรอบใหม่
เปิดรอบใหม่กลางเดือน
อ๋อรอบใหม่รอบใหม่รอบใหม่ไม่มีพีแล้วกางเกงช้างไม่มีพีแล้วถ้า
ใหม่รอบใหม่
แต่
มีพีอาจจะเป็นอันอื่นครับ
เป็นตัวใหม่ product
เป็นแบรนด์อื่น
แบรนด์อื่นเป็นแบรนด์อื่น
ใช่ใช่ ไอ้คิมูเช่เอาหน้าเข้าไปเต็มๆนี่มันรำคาญมันดุบดับดุบดับ
แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมี แจกของทาง จีตรวจมาเองก่อนได้ไหมแล้วผลมายื่นให้ดู
ไม่ได้
ถามเขาแล้วเขาไม่ให้เขาให้ตรวจหน้างานอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างเดียวเลย
แต่ถ้ามีชุดตรวจมาเองก็โอเค
มาแย้งตรงเอง
แต่ว่าต้องมาทำข้างหน้า
มาทำที่หน้างานก่อนเข้า
อาจจะให้ต้องให้ทางบอกมีช่วยตัวเองแล้วก็ให้ทางทีมเขาช่วยแหย่ให้
มาเอาชุดตรวจมาเองแล้วก็ส่งให้ทางพยาบาลแยงให้
ใช่ เพราะเราจะมีพยาบาลข้างหน้า
เขา อยากได้ผล real time ที่สุดแบบณเวลานั้นก่อนเข้าเลย
แต่ ถ้ายังไงเราจะหาไม่ต้องไปซื้อข้างนอกนะเพราะเราก็คิดว่าถ้าเราหามาได้อาจจะถูกกว่าข้างนอก
เพราะถูกกว่า
ก็ใช้วนกันก็ได้
เยอะ
save cost อ่ะ
ไอ
วนอ่ะวนวนวน
อ๋อมี นอกจากอันนั้นอาจจะแบบมีซุ้มอะไร backdrop อะซุ้มที่จะให้เราอะ
อ๋อถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวมา
โอ้แต่ในงานหวังว่าจะสนุกกันนะครับเพราะว่ามันมีแบบซุ้มถ่ายรูปแล้วก็มีแบบที่นั่งปิกนิกแต่งเป็นโทนแบบปิกนิกอะไรเงี้ยแต่งเป็นโทนสวนนะครับ
ทำไมครีมนั่งมันหาจัง
แล้วก็แบบมีที่นั่งมีร่มมีอะไรมีแบบไม่ถ่ายมีอะไรมีกิจกรรมให้เล่นนะครับข้างในนะครับ
มาเดี๋ยว
รับปริญญาครับแต่ว่าด้วยความที่คือเราตั้งใจตอนแรกเลยนะความตั้งใจแรกเลยงานรับปริญญาเราแค่อยากจะบอกมอว่าขอพื้นที่นิดนึงเพื่อที่แบบเผื่อทุกคนมาหาใช่ไหมจะได้แบบไม่ไปเบียดกับใครคราวนี้มอก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ถ้าจะเอาจ่ายมาก่อน40,000
บี ไม่ด้วยมาตรการหลายๆอย่างด้วยแหละตอนนี้เพราะมหาลัยเราค่อนข้างเครียดเรื่องนี้
โดยมาตรการเขาต้อง safe
เราก็ถามว่า40,000เนี่ยก็คือโอ๊ยทำได้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมไม่ใช่40,000แค่ค่าที่ <laughs> แล้วก็จะมีค่าอะไรอีกอ๋อก็จะมีค่า ATK ค่ะ
Bangkok University ดูอยู่
อุ้ย
แย่ขึ้นราคา
ไม่แต่อาจารย์ที่เราแบบรู้จักที่สนิท
มันแฟกอะ แต่อาจารย์ที่เรารู้จักเขาช่วยเต็มที่มากๆใช่อาจารย์ช่วยเราเต็มที่มากๆในการแบบขอแบบส่วนลดให้ช่วยจัดการประสานงานค่าทุกอย่างเขาช่วยหมดเลยนะครับอาจารย์ของเราคืออันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนมากๆที่แบบ แต่ว่ามันเป็นกฎของทางมหาลัยคืออาจารย์ก็อยู่ๆอาจารย์จะไปขัดทางมหาลัยมันก็ไม่ได้เพราะมหาลัยตั้งกฎออกมานะครับแต่ว่าก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยอาจารย์ช่วยเราเยอะเยอะแบบเยอะ เยอะมากๆจริงๆนะครับ จากที่แบบเราตอนแรกคิดว่าจะจัดงานแบบไม่ได้เป็นงานแต่แค่แบบมีแค่ถ่ายรูปแล้วก็มานั่งคุยกันใช่ไหมครับแต่ว่าก็เลยว่า พอเราต้องเสียตังค์แล้วอ่ะแค่ค่าที่ก็40,000แล้วรวมๆทุกอย่างอ่ะเกือบ200,000อย่างเงี้ยพอมันเกือบ200,000แล้วอ่ะ เราก็เลยงั้นให้ทุกคนอ่ะมันเป็นกลางสนามหญ้าใช่ไหมเราก็เลยว่างั้นให้ทุกคนแบบมีอะไรทำมีอะไรเล่นด้วยกันละกันนะครับ
ไม่พูดเรื่องนี้เลย
วันที่20สนามกีฬาของ
บูรณธนิต
ม.กรุงเทพครับ
อะไรพูดเลยนะ ครับทุกคนก็
เอาก็หันไปดิ
โอเค อ่ะ โอเคในส่วนของ ตัวยี่จริงเลยมึงสรรหาชิบหายสำหรับในส่วนของใครที่อยากจะ support อะไรอ่ะ นอกเหนือจากนั้นสามารถสอบเข้าไปสอบถามใน account ก่อนได้นะครับ
พี่ทำไมมึงก็โดนเหี้ยมากเลยเว้ย
สามารถเข้าไปสอบถามก่อนได้เช่นแบบว่าอยากทำซุ้มถ่ายรูปให้ โอเครีบติดต่อไปนะครับเพราะบางอย่างมันต้อง
DM มาใน Twitter
ใช่ใช่เรียนมาใน Twitter ได้เลยครับผม
ก่อน 30 Twitter ก่อน30
เช่นแบบว่าอยากมีอาจจะไม่ใช่ food support แต่เป็นน้ำเปล่าไหม
อืม
หรือเป็นกลางจังแจ้งอาจจะมีแบบใคร support ในส่วนของร่มไหมหรือว่าเป็นของไปแจกหรือว่าอะไรก็ตาม
หรือแบบ บ้านหนูขาย ATK ค่ะหนูหาราคาทุนให้พี่ได้ค่ะอะไรเงี้ย
อืม
หรือแบบ บ้านหนูทำ food truck ค่ะเดี๋ยวหนูมาแปะให้คันนึงค่ะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่สามารถ
แต่อาหาร
request มาได้
บอกอาหารก่อนจำค่อย
สรุปวันที่20ม.กรุงเทพเตรียม ATK ไปเองไม่ต้องเตรียมเองก็ได้เพราะว่าเราก็มีให้แต่ว่าเรามีขายนะแต่ขายในราคาทุนนะเราไม่ได้เอากำไรอะไร
เรื่องอาหาร food support ต้องเป็นอาหารที่ประเภท
อ๋อแต่ว่าเรื่องอาหารนะครับถ้าใครอยากเข้ามาทำ food truck หรือทำ food support นะครับ ประเภทอาหารนะครับจะไม่ใช่แบบอาหารที่ต้องนั่งกินจริงจังนะแต่อาจจะต้องเป็นอาหารที่ค่อนข้างฟาสต์ฟู้ดหน่อย แบบอาจจะไม่ใช่ข้าวแกงหรือ
แซนด์วิช
เช่นเป็นสมมตินะ
ไม่ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ลูกชิ้นเสียบไม้ไหมลูกชิ้นปลาระเบิดไหม
ไม่มาล่า
ใช
อันนี้กูอยากกิน่เองลูกชิ้นปลาระเบิดไหม
มาล่า
<laughs> หม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แซนด์วิชน้ำดื่ม
เป็นช่วงกี่โมง ให้เปิดลงทะเบียนเปิด ไม่ใช่เปิดลงทะเบียนเขาเรียกว่าเปิดตรวจนะครับตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเปิดงาน 3 โมงครับ
งานเริ่ม งานเสร็จประมาณ6 โมง
เดี๋ยวอาจจะต้องมาคำนวณอีกทีในส่วนของเวลาเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ชัดอีกทีหนึ่งในเขาเลยเนาะในเขาไปทวิตเตอร์แล้วกัน
เดี๋ยวบอกใน Twitter
เดี๋ยวแจ้งเรื่อง rate เวลาอีกทีหนึ่งเพราะต้องมานั่งดูด้วยว่าเรามีหมอมีพยาบาลมี staff ในการตรวจกี่คน
แต่ว่าเราจะเปิดลงทะเบียนไปงานภายในสัปดาห์หนึ่งนะครับภายใน7 วันนี้แหละ ก็ พยายามทำดีที่สุดแล้วนะครับทำให้ทุกคนไม่เสียตังค์ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า ถ้า ในงานมีสปอนเซอร์ก็ไม่อยากให้ตกใจนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมากครับเราเลยต้องหาสปอนเซอร์นะครับ
ให้สปอนเซอร์เข้ามา support แต่ว่าสปอนเซอร์ที่เราติดต่อมาตอนนี้ก็น่ารักทุกคนเลยพร้อม support
ก็ช่วยหมดเลยใช่ครับ20 เดือนนี้ใช่ไหมใช่ครับ ก็คือใครสามารถแบบอยากทำอะไรในงานนะครับ
ลองติดต่อมาก่อนได้เลย
อยากมาเริ่มติดต่อ DM มาได้เลยครับ
ติดต่อมาได้เลยแล้วก็ปรึกษาก่อนว่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้
ใน Twitter ก่อน30
ครับผมเดี๋ยวจะได้ช่วยพิจารณาก่อนว่ามันตามกฎมันได้หรือเปล่าตามระเบียบอะไร
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ส่วนรวมของทางมหาลัยเขาก็จะมีกฎเยอะหน่อยครับมันต้องคุยก่อน โซมมากเลยอ่ะ ทีมดู
ตอนนี้รถประมาณ10 คันแล้ว
พุทธะเหรอ
รถที่จอดข้างหน้าจะไปจับพวกเราอะไรวะ นะ
แล้วคุณอยากกินอะไรคุณก็บอกเขาไปดิฟู้ดทักอะฟู้ดทักอะ
อ๋อ อยากกินผลไม้
เออคุณก็บอกเขา
เออ
สรุปคืองานไม่ได้เริ่มเที่ยงคืนหรอทำไมเพจมอแจ้งว่าเที่ยงคืน
อ๋อ
อันนั้นเป็นการเข้ารับปริญญาในมอครับแต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับของเราครับผมอันนี้จีนัดเองครับแล้วก็จีขอมอเองครับ
นั่น
มันอยู่แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็เหมือน
บางคนก็เอา5 โมงบางคนก็10 โมงก็มีแล้วแต่
คือต้าจีคิมไม่ได้เข้ารับนะครับ วันซ้อมก็เลยไม่ต้องเข้าไปซ้อม ครับผม ประมาณนี้ครับ
อัพอะนะ ส่วนคุณไม้เอกรับตอนไหนคะ
อีก2 ปีครับอีก2 ปียังไม่จบเลยครับ
อีก 2 ปีจะอยู่ปี2แล้วนะคะยินดีกับคุณแม่อีกด้วยนะครับ
2 ปีจบแล้ว
จริงเหรอ
ตอนนี้ปี 6แล้วปี 6
แล้วตอนนี้เรียกว่าคุณหมอได้ยัง
ได้ครับได้ครับทำไม
จริงเหรอได้เหรอ
ป่วยหรือเปล่า
ไม่อยาก
มึงเป็นสัตวแพทย์ไม่ใช่เหรอ
เออก็มึงเป็นไก่ไง
เอ
มึงเป็นไก่
เออ
เออมึงเป็น
อ
โอ้ยรักษาต้าก่อนเลยต้าเป็นเหี้ย
ไก่ไง <laughs>
ไอ้ต้าแลบลิ้นเร็ว โชว์เขา โชว์เขา
มันเหมือนกันนะฟิลเตอร์เนี้ยเหมือนเฮีย
เฮ้ยมันน่ารักมันเป็นสัตว์น่ารัก
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
มึงลองเอาหลบให้แม่เอกดูดิ อุ้ยนั่นมันสัตว์แล้วว่าทำงานกับสัตว์เยอะเกิน
แต่มันไม่เหมือนกันป่ะฟิลเตอร์อะหรือเหมือน
เหมือนกัน
เหมือนกันแต่หน้าแต่ละคนมันทรงหน้าไม่เหมือนกันไง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ทรงหน้าไม่เหมือนกันเลยเปลี่ยนอ่ะกูดู
แต่พระเอกไม่เหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยอะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันบอกว่าหน้ามันเหมือนบาทหลวงไง
แต่มึงเดี๋ยวนะ ดูไอ้คิมดิไอ้คิมเข้ามา
ไอ้คิดก็ไม่เหมือนใส่ฟิลเตอร์เลยไอ้คิดหน้าเหมือนปกติ
ไอ้คิมลองอ้าปากดิมึงอ้าปากก่อน
ปกติ
ไอ้คิดดูดิไอ้คิดหน้าเหมือนปกติเลย
เออหน้าปกติ
เอ้ย
แสดงว่ามึงด่ากูว่าหน้าเหี้ย
ไม่ใช
ไม่อันนี้มันเป็นฟิลเตอร์หน้า
่
หน้าก็เหมือนปกติเหมือนกัน
อ้วน
ไม่เหมือน
เหมือนมึงโดนฉีดฟิลเลอร์ปลอมมา
เป็นหน้าสั้นไหมเหรอหน้าแบบเบียด
เออหน้าอ้าว
หน้าสั้น
ที่ยิ่งมึงพูดก็คือยิ่งกระทบเรา
อืม
ไม่แต่หน้าไม่เอกไม่เปลี่ยนเลยมึงจริงๆดูดิ
หน้ากูก้มหน้าอยู่ หน้าจีอะเปลี่ยน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ บางคนคงงงว่าสลับไปสลับมาพี่
อุ้ยคิมิโนโตะเลยตัวนี้นะ ร่วมเฟรมแล้วเมื่อไหร่จะร่วม
ร่วงอะไร
มุยไม่เอา
มึงหน้ากูใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ได้
ดูดิ
มึงหน้ามึงใหญ่กว่าไม่อีกอะไรของ
จริงเหรอ
ไอ้คิมผัวมึงรวมผมมาเท่าตัวไม่เอกเลย
นี่ไม่ได้เรียกว่าบูลลี่ใช่ไหม
บูลลี่
ด่ากูอันนั้นอะ
ไม่
เออแล้วพูดเนี่ยใส่ผมยังไงก็เหมือนครีมอะ
เอาใส่ดิ
ครีม ข้างหน้าอยู่ไหนวะนี่ นี่ไง
พี่โป่งไอ้ที่พี่โป่ง
ฮะ ทำไมมันไม่เหมือนผมอะ
มึงใส่ผิดไหม
ฮะ
ไอ้ขี้มันหลกจังวะมึงไอ้จี
สวัสดีครับผมไม้เอกวันนี้ผมจะมารักษาแมวนะครับบ้านไหนมีแมวบอกนะครับเดี๋ยวผมไปหา
เฮ้ยอันนี้ได้มุกนี้ได้
อันนี้ได้
ไม่คือพูดแล้ว
อันนี้ได้
ไม่เอาไปเล่นไปแนวทางแล้วนะ
เอออันนี้เอาไปแนวทางนะ
ไม่กลัวมาจากมึง กลัวมาจากมึง
ก็ผมโอน20
โชว์พุงโอน20ครับ
ไม่มีอะดิไม่มีพุง
เฮ้ย
ไม่ได้หมายถึงมึงเปล่าหมายถึงไอ้ต้า
อ๋อ
เฮ้ยไม่มีพุงกู
มาเร็วโชว์พุงโอน20 โชว์พุงโอน 20
LS ไอ้จีกู LS ครับ
โชว์พุงโอน20
LS
LS
เนี่ยแล้วคนอื่นห้ามทำแล้วมึงก็มาทำคนอื่น
แล้วเมื่อไหร่แว่นมึงจะซ่อม
มันเพิ่งหักเองไม่กี่วัน พอวันรับปริญญาก็ได้นะครับ เรื่องซูมไปใกล้ๆมาอีกดิมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า เนี่ยมันไม่เปลี่ยนอ่ะมึง
ฟังแค่หน้าสั้น
เออ อันนี้บูลลี่อันนี้บูลลี่ผมคุณบูลลี่ผม
เนี่ยจริงมันไม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะ มันยังเป็นไม้เอกอยู่เว้ยมันไม่ได้เป็นคนอื่นอ่ะ
เออ
เนี่ย
เออทักทายมาม่าปูหน่อยมาม่าปูดูอยู่
สวัสดีมามาปูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงเอากลับไปอันเดิมไม่ได้แล้วมันไม่มีในนี้ช่วยด้วย
จริงปะ
โอ้โห
จริง
โอ้
จบแล้ว
ต้องไลฟ์ลงใหม่
ไม่ได้ ไปไม่ได้
วันนี้แหละ วันนี้มันติดหลายคนป่ะ
ไม่อ่ะ ไอจี
อะไร
มึงมั่ว
งั้นเราอย่างนี้สรุปรับปริญญา
ก็วันที่20นะครับผมใครมีอยากมีอะไร support พวกเรานะครับผมเป็นงานรับปริญญาของจีต้าและครีม3คนนะครับผมไม่ใช่งานรับปริญญาจีคนเดียวนะบางทีคนสงสัยว่างานรับปริญญาจีเลยไม่ใช่คนเดียวนะครับของทั้ง3คนเลยจบพร้อมกันนะเรียนมาด้วยกันเพราะถ้าเกิดต้าครีมไม่จบจีก็จะไม่จบนะครับผม นะครับผมนะเป็นงานรับปริญญาด้วยกัน3คนนะครับจัดขึ้นที่มอกรุงเทพนะผมตรง สนามบอลหลังมหาลัยนะครับตรงยิงยาวไปเลยนั่งรถรางลงที่สถานีสุดท้าย
อ๋อแนะนำการนั่งรถเดี๋ยวค่อยเลย
เดี๋ยวค่อยออกอีกทีในหลังก็ค่อยว่ากันไปนะครับนั่นแหละต้นรางอยู่สุดท้ายอยู่ที่สนามฟุตบอลที่มีอัฒจันทร์นะครับผม ก็คือ นั่นแหละอยากจะ support ในส่วนของอะไรเข้าไปถามได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นซุ้มถ่ายรูปหรือว่าเป็น standee หรือว่าเป็นอะไรอยากจะเอาอะไรไปในงานอยากจะช่วย support เรื่องอะไร
รูปมันเต็มพอดีไปเลย
นะครับผมก็ไปได้เลยเข้าไปได้ใน Twitter นะเดี๋ยวโพส
ไอ้ที่เขาส่งมาให้ อืม
อ่ะต่อเลย
เดี๋ยวจะให้จีเป็นคนพิมพ์ไปในbefore 30นะครับผมใน Twitter ในก่อน30 Twitter นะผมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไป ทักไปหาได้เลยนะครับ DM เข้าไปได้เลยนะครับรายละเอียดยังไงว่าอยากได้อะไรยังไงอยากเป็นแบบเสนออันนี้ไหมหรือว่าอะไรยังไงก็เข้ามาได้เลยนะผมแล้วก็ในส่วนของอันอื่นเราพยายาม save แล้วก็ให้ทุกคนไปได้เจอมากที่สุดเลยนะครับผมอยากเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผม ไอจีเอาพอแล้วไหมเนี่ย
โอเคบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายครับทุกคนนะครับเอามาไปคลิปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ลง
เจอกันเลย เอาบ๊ายบายไปเจอกันด้วยครับบ๊ายบายครับ